สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ได้มีโอกาสกลับบ้านมาทำธุระนะผม เห็นมะนาวอยู่ที่หลังบ้านนะผม ลูกมันดกมากเลยครับผม นี่ อันนี้คือผมเก็บเล่นๆนะผม ได้2ถังแล้วครับผม นี่ แล้วลูกมันใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ ใหญ่กว่าไซส์ตลาดมากเลยครับผม นี่ นี่ แล้วก็มีหล่นใต้ต้นเต็มแล้วผมเห็นไหมครับ หล่นใต้ต้น ลูกดกมากผม เก็บน่าจะได้ประมาณเป็น10กระสอบนะผม ถ้าเก็บจริงๆนะ นี่ ก็เลยถือโอกาสที่จะเก็บมะนาวไปฝาก คนที่ทำงานด้วยผม เพราะว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าจะเก็บไปฝากคนที่ต้องการมะนาวครับผม เพราะว่าอยู่แถวบ้านมันซื้อขายยากครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยคือทุกคนก็มีที่เป็นของตัวเอง แล้วก็มีมะนาวเป็นของตัวเองครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับผม เล็กๆน้อยๆบางมะนาวลูก2ลูกนี้ก็ขอกันได้ครับผม ก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้อต้องขายครับผม มันต่างจากในเมืองกรุงหรือว่าในตัวเมืองครับผมที่เล็กๆน้อยๆบางทีเราก็ต้องซื้อครับผม ไม่สามารถที่จะขอกันได้ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวที่ผมเก็บไว้ เดี๋ยวจะเก็บให้มันเต็มครับผม ให้ได้ประมาณกระสอบหนึ่งแล้วก็เอากลับไปที่ระยองครับผม ไปแจกสำหรับคนที่ต้องการก็บอกได้ครับผม ใครต้องการมะนาวก็บอกผมได้เดี๋ยวผมเก็บไปฝากครับผม แล้วก็มีมะละกอด้วยครับผม เดี๋ยวไปดูมะละกอ อันนี้ที่สวนนะครับ อันนี้ก็พลูครับผม อันนี้มารีวิวสวนให้ดูครับผม อันนี้พลู อันนี้ก็มะขามป้อมครับ ต้นมะขามป้อมต้นใหญ่มาก แล้วมีฝรั่งครับผม อันนี้มะละกอครับผม นะครับ จริงๆมันลูกดกแล้วผมมองไม่เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็มีนี่ครับผม มังคุด นู่นมะละกอครับ มะละกอ เนี่ย เรียงกันเลยครับผม แล้วก็นี่ มะละกอเหมือนกันครับผม ลูกกำลังเล็กกำลังดกเลยครับผม แล้วก็มีลำไยครับผม นี่ลำไย ลำไย น้อยนา มะพร้าว นี่ครับผม ที่เหลือก็จะเป็นทุ่งนาครับ นี่ แดดตอนเช้ากำลังดีเลยครับ